ครับก็สวัสดีพี่น้องผมนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสวรรค์กรงสวยนะครับ อ่ามื้อนี้อีกเช่นเคยนะครับ เอากับพาพี่พาน้องนะครับ มา ต่อนกอีกเช่นเคยนะครับมื้อนี้ผมมากับ เจ้าอาทูนะครับ เจ้าอาทูนี่ก็มีลูกแล้วเด้อครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้สั่งจองได้นะครับอาทูเข้ากับ แม่ลอตเตอรี่นะครับผม นี่นะครับ เริ่มลูกเริ่มมีผลงานแล้วนะครับ หลายๆท่านอาจจะติดตามผมใน Facebook ก็จะเห็นนะครับ เห็นใน Facebook ในอ่า TikTok ก็จะเห็นนะครับ แล้วก็ลูกที่แบ่งไปจากเสียงจาก อ่าเสียงจากลูกค้านะครับที่ซื้อไปนะครับอ่าเมื่อนี้ผมมากับกล่องนะครับ กล่องผ้าต่อรุ่น สามเสานะครับ รุ่นนี้ สองพัน บาทนะครับ ผมเป็นเบอร์ใหญ่เด้อครับ เด้อเป็นตัวใหญ่อ่าเนี่ยครับสวยเลยทีเดียวนะครับ กับเจ้า อาร์ ทู คุณซิ่งนะครับ กับคุณซิ่งนะครับเมื่อนี้เขามา test คุณนะครับ คุณซิ่งแบบไม่ยอมนะครับยี่สิบเอ็ดบ่วงนะครับบ่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเมื่อนี้เขาหมามาในในหมายของอำเภอเมืองสวงนะครับบ้านเมืองสวงอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องให้เบิ่งสภาพหมายเนาะครับเนาะ ครับผมสำหรับเฮา กลับกล้องมาแล้วนะครับรถผมจอดกันนะครับมอไซค์จอดอยู่ด้านนั้นนะครับเนาะ อ่าพอดีขี่มอไซค์มาเราก็ เห็นนกขันอยู่ในป่าด้านนี้นะครับกกช่องว่างช่วงนี้นะครับ ผมก็บ่มีหม่องไซเนาะครับเนาะอ่าทางนั้นเป็นโรงเรียนเป็นวัดเนาะครับติดกันฝากไปประมาณจาก สี่ห้าร้อยเมตรเนาะครับเนาะอ่านี่เป็นสวนหญ้าข้าเจ้านะครับ ซึ่งมันมีเดิน ลานเฉพาะนี่เลยเนาะครับเนาะนี่นะครับก็กว้างอยู่พอสมควรนะครับเนาะ นี่นะครับเพิ่นมาตัดหญ้านะครับ ด้านนั้นเป็นคอกงัวนะครับ ถัดไปเป็นเป็นเดินเพื่อน แต่เดินอ่ะ มันจะมีงัวนะครับยันงัวเหยียบนกเนาะครับเนาะ เอาง่ายๆอ่าด้านนี้จะเป็นปลาปลานะครับปลาทึบนะครับ นกขันอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มีนกอยู่สองสามตัวนะครับ นั่นครับ ขันอยู่ด้านนั้นนะครับ นั่นครับ ริ้วนะครับ ตัวนี้ขันริ้วเนาะครับริ้วอยู่ด้านในนะครับ มันน่าจะบ่ออกมาบ่ถึงเนาะครับเนาะ เอาเอาเพราะฉะนั้นเราต้องเอานกตัวสองกุกอยู่นี่เสียงกลางๆขึ้นใหญ่แน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ อ่าผมเสียเดินไปเดียวนะครับ ถากเดินเลย บ่ได้ถากเนาะครับเอารูปๆเอานะครับ หญ้าเพิ่น ยานเพิ่นยากเอาเพราะฉะนั้นแล้ว เราไป เทศนะครับ ไปรับชมนะครับยังดีได้บ่ได้เนาะครับเนาะขันคนมากก็คือจบเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ เข้ามาเบิ่งคลิปนะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับ อ่ามื้อนี้ก็จังไดก็ ไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับ สำบายดีสุขสุขคน สวัสดีครับผม ไปครับ สุดยอดมากครับ